นิยาจะชอบต้นที่มันขึ้นด้วยกันนะคะ มันเก็บง่าย เก็บแป๊บเดียวมันก็ได้เยอะแหละ นี่นะคะ ระหว่างเก็บเราเจอเพื่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิยาจะพาเพื่อนๆมาเก็บใบแบเรานะคะ ที่เดิมค่ะ แลนเซอร์เทียกาเต้นนิยามาเช้ามากๆ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคน ก็คือคนมีแหละ แต่บางตานะคะ คู่นี้ก็คือเป็นคู่ของคุณตาคุณยาย ส่วนมากจะเป็นคนมาเดินออกกำลังกายจะมีสูงวัยเป็นหลักนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดา คนปกติเขาทำงานกัน ตัวนิยาเป็นแม่บ้านส่งลูกเสร็จก็มาวิ่งค่ะ มีคนเอาอาหารนกมาแขวนไว้ให้พวกนกด้วยนะคะที่นี่ยังเป็นธรรมชาติอยู่มากค่ะ สภาพป่าก็คือสมบูรณ์มากนะคะ มันยังไม่มีใบไม้เขียวๆ เพราะมันยังหนาวอยู่นะคะ และแม้จะเข้ามาในป่าลึกมากนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณ 6-7 กิโลจากทางเข้านะคะ ก็ยังมีที่นั่งเป็นระยะระยะให้คนได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ นอกจากที่นั่งแล้วนะคะ ก็ยังมีถังขยะด้วยค่ะ เป็นระยะให้คนได้ทิ้งเป็นที่เป็นทางนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูที่ตรงนี้นะคะ คือตามข้างทางทั้งหมดนี้ค่ะ คือป่าของลูก นิยาไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเป็นอะไร เดี๋ยวนิยาจะใส่ไว้ให้ในคลิปนะคะ จะเป็นเม็ดดำๆ ที่เมืองไทยคือราคาแพงมาก แต่ดูสิคะที่นี่ก็คือไกลสุดลูกหูลูกตาตอนซัมเมอร์จะแบบ โอ้โห เยอะมาก ใครเก็บได้เท่าไหร่ก็เก็บไปเลยค่ะนิยาพามาดูใกล้ๆนะคะ ที่ต้นของมันก็คือจะมีหนาม เวลาเก็บนี่ก็ต้องระวังกันนิดนึง แต่ความอร่อยทำให้ ไม่ต้องห่วงค่ะ คนเก็บมีวิธีการเก็บใส่ถุงมือก็ยังดีค่ะ และที่ข้างใต้ต้นนะคะ ให้ดูค่ะ นี่มันคือใบกระเทียมป่าของเราที่นี่มีใบกระเทียมป่าทุกที่เลยนะคะ คือเก็บของป่าในยุโรปนี่มีให้กินตลอดทั้งปีค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเก็บเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ ว่าใบกระเทียมป่านี่มันอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้คือทางเดินนะคะ และก็เนี่ยค่ะ ให้หาใกล้ๆทางเดินเลยค่ะ ทุกที่ในแลนเซอร์เทียกาเต้นนะคะ และก็หาดงที่มันมีใบแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะมีเยอะมาก อุปกรณ์ที่นิยาพามาก็คือมีถุงผ้า เพราะมันพับง่าย นิยาวิ่งมันจะได้สะดวก และก็อันนี้ในกล่องไม่ใช่อาหารสำหรับปิกนิกนะคะ มันคือมีดค่ะ มีแค่นี้เอง นิยาเคยสอนไปแล้วนะคะว่าเก็บใบกระเทียมป่านี่เก็บยังไง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือสอนไปแล้วก็สอนอีกได้เนาะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวนิยาจะให้ดู ใบกระเทียมป่านะคะเขาจะมีใบที่ นี่สังเกต จากใบก่อนนะคะ ใบด้านหน้าดูนะคะเขาจะมีความมันส่วนด้านหลังจะด้านๆ แล้วใบเขาเนี่ยจะเปราะบางมาก นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหม นิดเดียวก็ขาดแล้วนะคะ พอขาดแล้วหยิบเอามาดมดู พอดมดูนี่จะมีกลิ่นกระเทียมอย่างชัดเจนเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ที่ปลายลำต้นของเขาสังเกตดูตรงนี้นะคะ มันจะมีสีขาวห่อหุ้มเอาไว้ และเมื่อดอกนะคะ ดูดอกเขานิดนึง ดอกเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ส่วนต้นพิษนี่ดอกเขาจะ เป็นอีกแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดต้นพิษมันขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ยาจะเอามาเปรียบเทียบทำคลิปเปรียบเทียบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ก็คือเก็บได้เลย ปลอดภัยแน่นอนจ้า คือเจ้าใบแบเล้าเนี่ย เวลามันขึ้น มันจะขึ้นกันเป็นอย่างนี้ค่ะ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ มันจะขึ้นกันเป็นดงเลยค่ะ วิธีการสังเกตอย่างหนึ่งก็คือมันจะขึ้นเป็นดงอะนะคะ และก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะขึ้นใกล้แหล่งน้ำค่ะ ใน Landser Tiergarten เนี่ยมันจะมีสายน้ำเล็กๆอยู่ทั่วเลยค่ะ ทุกหนทุกแห่งในเนี้ยมันจะมีน้ำ พอมีน้ำก็คือเจ้าใบแบเล้าหรือใบกระเทียมป่าเนี่ยนะคะ มันก็ จะขึ้นค่ะ ขึ้นมาเยอะ นี่เห็นไหม เจ้าใบกระเทียมเนี่ยที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะขึ้นกันเป็นกลุ่มนะคะ ทำให้เวลาเราตัดเนี่ย มันง่ายเห็นไหมคะ ตัดครั้งเดียวได้มา นี่เยอะเลยเห็นไหมคะ เอาตัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ แล้วเราก็ค่อยมาเลือกดู นี่ใบกระเทียมหมดเลย โอเค ผ่านเลย เก็บ นิยาจะชอบต้นที่มันขึ้นด้วยกันนะคะ มันเก็บง่าย เก็บแป๊บเดียวมันก็ได้เยอะละ คือชอบเก็บนะคะ แต่เก็บทีละใบมันก็ไม่สนุก มันก็ไม่ฟินอ่ะ <laughs> ต้องเก็บไปได้ทีละเยอะๆ เห็นไหมคะ พออย่างเงี้ยมีคนมาตัดไปก่อนเราละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันยังเหลือให้เราแบ่งๆกันนะ สมบัติเรายังผัดกันชมเลย จะนับภาษาอะไรกับ ของป่าเนาะ <laughs> เราก็ต้องแบ่งกันกิน ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ขายนะคะ แต่ราคาแพงมากเลยค่ะ ประมาณ 100 กรัมนะคะ 2 ยูโร 99 เซนต์ 1 กิโลก็ 29 ยูโรนะคะ แพงนะคะ เก็บแบบนี้เราเก็บฟรีๆ <laughs> แล้วที่สำคัญก็คือกฎหมาย ไม่ห้ามด้วยนะคะว่าต้องเก็บคนละกี่กิโล มันไม่เหมือนเห็ดนะ เพราะฉะนั้น อยากเก็บเท่าไหร่เก็บไปเลยค่ะ อยากเก็บไปฝากเพื่อนฝากแฟนฝากสามีฝากเพื่อนบ้าน <laughs> เต็มที่เลยค่ะ ขนได้เท่าไหร่ขนไปเลย มาเก็บนี่ไม่เหงานะคะ มีคนมาเก็บเยอะแยะไปหมดเลย ทางนู้นก็มีเห็นไหมคะ <laughs> ไม่ต้องกลัวผีนะคะ เก็บไปก็เจอคนมาเก็บร่วมด้วยเป็นระยะระยะค่ะ นี่นะคะ ระหว่างเก็บเราเจอเพื่อนด้วยค่ะ มันเชื่องมาก มันไม่กลัวคนเลย มันมาทางนิยาแล้วอ่ะ ดูสิ นี่ถุงนิยาตรงนี้นิยานั่งเก็บดูสิ <laughs> ไม่ใช่แค่คนที่ชอบกินแบเล้านะคะ กระต่ายก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ โอ้ยมันเชื่องมากเลย มันไม่กลัวเลยดู ว่าไงลูก เสียดายจังวันนี้น้องแสนดีไม่ได้มาด้วย เขาชอบกระต่ายมากๆ นี่มาแบบนิยาไม่รู้ตัวเลยนะคะ พอเงยหน้าขึ้นมาดูที อ้าว มาอยู่ใกล้ๆแล้ววะ ได้แค่นี้พอแล้วค่ะ พอฝากเพื่อนแล้วก็พอกินเอง เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันก็ค่อยมาใหม่นะคะ นี่เห็นไหม ก็เยอะอยู่นะคะ นี่พอแล้ว